อันนี้หอชมเมืองสมุทรปราการนะคะ พาเด็กน้อยมาเที่ยว อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ อยู่ตัวในเมืองสมุทรปราการติดถนนใหญ่ พาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ อุ้ยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก ใคร โอ้คอยาวมากเลย ตัวใหญ่มากๆนะคะทุกคน พาเด็กๆมาเที่ยวได้นะคะ หอชมเมืองสมุทรปราการค่ะ ไม่ต้องไปไกลถึง ค่าเข้าไม่มีนะคะ ค่าเข้าไม่มีนะคะ ฟรีนะคะ ชมฟรี อันนี้จะอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ
ไปปีหน้าเดี๋ยวพาไปนี่ค่ะสวนสัตว์มีสวนสัตว์เขียว
โอ้ สมุทรปราการมีที่เที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ มีรถไฟด้วย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ